เอามาเต้นน้ำเขาเสยวันนี้รถมันไปบ่ได้เด้ ก็เลยว่า ซื้อกี่พัน จนว่าที่ถูกกลัววันนี้ ขึ้นเขาที่จะโกรธอีกแต่เช้าอีก
โอ้ขึ้นทางด่วนแล้วขึ้นทางด่วนแล้ว วันนี้อะไรเอ่ยสะพานข้ามแม่น้ำป่ะ โอ้ถนนหนทางโอเคนะ นี่เมืองใหญ่นะเนี่ยโอ้ มีอนุสาวรีย์อะไรด้วย Big Town ฮะ วัดวัดอะไรพวกนี้
Aurangabad.
ฮะ
Aurangabad.
ออรังกาบาล
Yeah.
<laughs> เมืองออรังกาบาล โอ้เมืองใหญ่เมืองนี้ ระหว่างเส้นทางที่ขับมาจาก เมืองกะยาไปพาราณสีนะครับนี่ ระหว่างทางจะเป็นประมาณนี้ รถดีนะวิ่งได้สองเอ่อเลนแบบไม่ต้อง สวนกันนะวิ่งคนละฝั่งเลย สี่เลนนะครับถนนสายไฮเวย์ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ชั่วโมงนะเห็นเขาบอก สี่ห้าชั่วโมง
ไฟ ทางรถไฟเนาะ
โอ้แม่น้ำใหญ่มาก Son River นี่ถ้าเกิดหน้าน้ำมันจะมีน้ำแบบน้ำท่วมขึ้นมานี้สงสัยเนี่ย เขาเลยยกสะพานสูงขึ้นไปอย่างนี้ นี่ก็น่าเห็นเมืองใหญ่วาราณสีอ่ะ
No.
เนาะ
Uh, in uh, city in Dihri.
ฮะ
Dihri.
ดีฮิลี
Yeah, Dihri.
เมืองดีฮิลีนะ
On Son Dihri.
โอนโซนดีฮิลี
Son river name,
อ่า
Dihri city name.
อ๋อ เมืองเก่า โอ้นี่ก็เป็นแม่น้ำเยอะมากเลย โอ้นี่นี่
Every time in river uh, water na. Every time uh, water.
อ่า no no water
แม่น้ำเนรัญชราที่พระพุทธเจ้า
เนี่ยทรายเยอะมากเขามาเอาทรายไปสร้าง
อยู่ทางที่จะเจ็บ ลงไปขี่
จะสร้างทางสร้างอะไรอย่างงี้นะเขามาเอาทรายตรงนี้อ่ะ
น้ำมันแห้ง
ทรายแม่น้ำนะฮะ
เนี่ย นี่ซุ่มโรงแรมแบบเป็นซักผ้ากับผ้ากับที่ดินที่
โอ้ หน้าเมืองใหญ่มาก
โอ้ยเฮ็ดได้จังได เฮาย่านแต่ หน้าต่างกี่ดิน ซุมื้อนี้ยังมีคือเก่า
बस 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 बस। दो चावल दा एगो बॉल में नौ प्लेट, नौ प्लेट चावल एगो बॉल में।
इसको इधर रखो, चिकन।
อันนี้ช้อนกลางด้วยนี่ อันนี้อะไรอะ เออก็ยังชั่ว
อ๋อ นี่เขามาขอเงิน นี่แบบนี้ อันนี้เป็นเป็นประเพณีของเขาเนาะ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะ เป็น นะครับ
พอกินเนี่ยแต่เปลี่ยนเล็กน้อยไปทั้งหมด
อืม เด็กๆเขาก็ขอนะ เด็กๆ
ใช่
ทางด่วนโทเว อืม
โทรศัพท์ <laughs> ข้างหู อืม
ก็จะถึงเมืองพาราณสีแล้ว เอาแล้วนี่นี่แหละพาราณสีแล้วนะ นี่พาราณสีเหรอ
Yes, in Ramnagar.
โอ้ นี่ครับ โอ้ยรถเยอะแออัดมาก คนก็จะข้ามถนนรถก็จะไปเอาละครับงานนี้ นี่นี่ ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับผมวุ่นวาย เสียงแต่นี่ก็จะลังลั่นอย่างนี้แหละครับต่างคนต่างก็จะไป
ศึกษา
อือหือ คืนนี้นักเรียนเลิกพอดี
อืม
โอ้โห ลิกชอเยอะมากลิกชอ อันนี้เขาเรียกลิกชอ ลิกชอลิกชอไหม
Yes, rickshaw.
อ่าลิกชอนี่เยอะมาก ตุกตุกนะฮะ โชเฟอร์เราก็รีบไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะ นี่จะเห็นวัววัวมากินขยะนะวัวแต่นี้ก็จะกินขยะ นี่ครับ อะไรที่ไม่ได้เห็นก็มาเห็นนะที่เมือง อินเดียนี่นะครับประเทศอินเดียนี่ นี่ครับ ต้องฝีมือจริงขับรถ
ชานมร้อนๆอร่อย
นี่เขาจะไปของเขาก็อย่างนี้แหละต่างคนก็ต่าง ทำกิจกรรมของตัวเองไป ไม่สนโลกนะฮะ <laughs> ไม่สนโลกไม่สนอะไร
ไปเลย
อืม ใครมีแต่คันไหนก็บีบ
อืมจริงนะแบบนี้
มันเป็นเรื่องปกติจริงๆนะบีบแตรที่อินเดียเนี่ย
อืม
นี่
ก็ขอทานกัน
อืมขอทางกัน บีบเตือนนะบีบเตือน
อืม
นี่ครับ ระหว่างทางเห็นปุริปานิปุริเยอะมาก โอ้โห งงเลยมาเจอเมืองนี้นะครับ หนักกว่ากายาอีกนะฮะ เพราะว่า ดูสิ ผู้คนเยอะมากเลยเมืองใหญ่เมืองนี้ อ๋อ เหมือนก็มีปัญหาอะไรกันตรงนั้น อ้าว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  อ้าวมันมีปัญหาอะไรกันนะ อ่า อ่า ก็ไปโวยวายกัน รถติดตายอะไรอย่างงี้ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรเปล่า เฮ้ยเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนมา เนี่ย ฮะ อะไร บ็อกซิ่ง <laughs> มีคนนึงมาโทรศัพท์อยู่กลางถนนแล้วอะไรไม่รู้ อ๋อ เหมือนกับว่า พอมีตำรวจเข้ามาเอ๊ะตำรวจเหรอ
อืม
น่าจะมีอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ยอมจอด นี่แน่รถถึงติด เขาพยายามจอดข้างทาง
เคลียร์กันก่อน
อืมจอดเคลียร์กัน โอ้เอาไม้เอาไม้เลยเอาไม้จะตีจะตี ถ้าไม่จอดมันโดนตีกระจกแน่นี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 ่ อ๋อใส่ก็ไปเฉี่ยวกัน น่าจะไปเฉี่ยวกัน ว้าว อ้าวอ้าว โอ้ยอมยอมยอม
มาจะซุ่มกี่โกงซ้ำ ธุรกิจสีเทา ผู้เฒ่าจะสิย่างไปฮอด
นี่ สะพานอะไรเอ่ยสะพานอะไรเอ่ย ด้านนู้นจะเป็นทางรถไฟนะครับนู่น เป็นรถ ที่อินเดียใช้เป็นรถไฟฟ้านะไม่ใช่ รถรถไฟที่ใช้น้ำมันนะ มี ราวไฟฟ้านะเป็นแถวไปเลย เนี่ย อากาศที่อินเดียนี่มันจะแบบเหมือนกับเป็นฝุ่นอยู่ตลอดเวลานะขาวๆนะ เป็นเมฆหมอกเป็น
ฝุ่นมันเยอะ
สีขาวๆป่ะ คล้ายๆมลภาวะอันนี้มันจะผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งสูงๆโอ้ทางรถไฟคู่นู่นๆรถไฟอยู่ด้านโน้นรถไฟคู่ โอ้โหนี่ กังการิเวอร์เนาะ
Yes, yes, Ganga.
อ๋อแม่น้ำคงคา
นี่เหรอ
ครับแม่น้ำคงคา กังการิเวอร์แล้วนะครับนี่มาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ทำไมโกลเด้นไม่บอก Why you don't speak me ฮะ Why why you don't talk to me This is Ganga อ่า You explain for me. You guide tour, okay?
ไก่ก็เบาเนาะ
<laughs> นี่ครับ นี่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 ดูแม่น้ำคงคาโอ้สะพานเขาสูงมากเลยอ่ะ นี่แม่น้ำคงคาริเวอร์ เป็นสะพานสะพานเหล็กข้าม นี่มุสลิมก็มีนะ ที่นี่มีหลายศาสนานะครับ
Yes, Muslim.
มุสลิม ฮินดู บุดดา บุดดิสต์
Ganga.
กังการิเวอร์มาแล้ว อ๋อ นี่ฝั่งนรกฝั่งสวรรค์ที่ว่านั้นนะ อันนี้ที่ว่าที่เขาเผาศพฝั่งนั้นนะเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ยัง
ใช่แม่ เนี่ย
ใช่อยู่แต่ไม่ใช่ตรงนั้นที่
เขาเรียกอะไรกาดอะไรเขาเรียกคาดเหรอคาด อะไรอะไรคาดนะมาทุกอะไรคาด
มันจะเป็นเมืองหลวงเลย
ที่เผาศพอ่ะ นี่ ใหญ่มากแม่น้ำคงคาใหญ่พอๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ โอ้เลย แม่น้ำสายนี้เขาบอกว่าทอดยาวมาจากทิเบต จากเทือกเขาหิมาลัยอะไรทางนู้นนะ
อ๋อหิมาลัย
ใช่ มีความยาวเป็นพันพันกิโลเลยนะ โอ้ นี่ครับบรรยากาศมันจะแบบขมุกขมัว มันจะไม่ค่อยท้องฟ้าสีใสๆก็นั่นนะครึมๆอย่างเงี้ยตลอด นะครับ จะมีเรือข้ามฟากมีเรือเยอะเลย ขับรถที่นี่ต้องใช้ฝีมือนะครับ นี่ ผู้คนที่อยู่ริมน้ำก็นี่ครับ มีอาชีพขับเรือรับจ้างขับเรือนักรับนักท่องเที่ยวไปข้ามฝั่งอะไรพวกนี้นะน่าจะมีสะพานข้ามหลายจุดนะครับสำหรับแม่น้ำคงคานะนะครับ โอ้วิว วิวเมืองพาราณสีนะ นี่สถานีรถไฟนะครับวาราณสี Train Station
อืมอยู่ตรงนี้
อืม
หาเสียงอะไรหรือเปล่าเนี่ยขึ้นประกาศอยู่นะ
มีมีตำรวจด้วย เหรอ
เออ
หมอประท้วงอะไรสักอย่างนะ
ทวงหรือหาเสียงอะไร
โอ้โห นี่ เป็นเมืองที่หลากหลายวัฒนธรรมนะหลากหลายศาสนามากพาราณสี ผมสังเกตดูอิสลามจะเยอะด้วยนะ นี่ครับแล้วแบบนี้น่าจะเป็นของมุสลิมนะ เนี่ย ยังสังเกตคนนี้นะนะ ฝั่งนู้นรถติดยาวมากครับนู่นน่ะ ไม่ได้ไปไหนกันเลยฝั่งนู้นจอดสนิทนะครับจอดสนิทฝั่งนู้น
ติดอยู่ตรงที่เขานั่งกันแหละ
อ่า อันนี้ที่แขวนแขวนนี่คือพวกชาใช่ไหม
ไม่รู้
พวกอ่า ชายี่ห้อต่างๆนะ ชาร้อน
พวกขนมหรือเปล่า
ขนมอะไรพวกนี้
ขนมพวกพวก
ถั่วอ่าถั่วของขบเคี้ยว
ถั่วเออ ถั่วเหลียงไงถั่วถั่วเหลียงถั่วอะไร ที่อบกรอบ
นี่ครับ การจราจรที่ติดขัดคับคั่งของเมืองพาราณสี
อืม
จากที่เมืองพาราณสีไปชายแดน ประเทศเนปาลนี่ก็สามร้อยกว่ากิโลนะ นี่ครับแยก คนก็จะข้ามรถก็จะไปนะก็อยู่อย่างนี้นะครับ ลิกชอเยอะมากรถ ตุกๆนะสามล้อนะ บางทีก็ขาดวินัยในการขับ
การกลับมาต้องกลับมาทางนี้ที่เขา
ไม่ครับวน
ใช่เรื่อง
ช่วงนี้เป็นช่วง ประมาณบ่ายสองกว่านะ นี่เป็นฮุนไดนะรถยนต์ เกาหลีนะครับ นี่มีคน คุมหน้าคุมผมด้วย นี่ ปานิปุริเยอะ ให้ดูบรรยากาศบนรถนะครับ อันนี้อะไรไม่ทราบตำรวจหรือเปล่า นี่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 มุสลิมมุสลิมใช่ไหม
Yes.
ใช่มุสลิม นี่อย่างเงี้ยแถวนี้คนมุสลิมจะเยอะนะ
Yes. Yes.
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆสถานีรถไฟนะเนี่ยนะรถไฟอยู่ทางนั้น Train station
Yes.
อ่าวาราณสี Train station
Cantt area.
แกงเกเลีย
Cantt, Cantt.
อ่า เอาแสดงว่าอันนี้ยังไม่ใช่พาราณสีเหรอ
ก็ข้ามแม่น้ำมาเนี่ย ใช่
ใช่ใช่ไหม
อืม นี่ตำรวจทหารเยอะ
นะครับสังเกตดูจะ เนี่ยกลุ่มคนมุสลิมจะเยอะที่นี่ ก็ผสมผสานกันไปนะ
ก็อยู่ร่วม
อยู่ร่วมกันได้นะฮะศาสนา
อืม
<laughs> ไม่กีดกั้นอะไรได้ที่นี่มีทุกศาสนาศาสนาพุทธฮินดู อิสลามมุสลิมคริสต์อะไรพวกนี้นะ
อืม
มีหมดเลย เออนี่ดีมากเลยครับแบบนี้ คนอินเดียถึงแม้ว่าเขาจะทะเลาะกันโวยวายกันเขาก็ไม่ตีไม่ชกกันนะ นี่ครับ การจราจรติดขัด ว้าวนี่บาร์บีคิวบาร์บีคิว นี่บาร์บีคิวนะครับว้าวน่ากินจังเลย
นะ น้ำมันเดือด
<laughs> อันนี้น่าจะมี beef
ร้อน
chicken beef โรตี
อืมอารีรอ
นี่ตลาดผักตลาดผัก
คนขับรถเก่งเลยมาตื่นถูกสอบถูกมอ
โอ้ผัก อ้าว <laughs> ทำไมตัวแค่นั้นน่ะ
เออเป็นนี่มันแคะด้วย รูปล่อทางได้เป็นนุ่มน่ะนะ
อืม
เพื่อนน่ะมันพกโทรศัพท์ด้วย เออ
มันจะยูเทิร์นเหรอ
ขับรถเลย
อือฮึ อืม เนี่ยถั่วแบบนี้เยอะมากเลยถั่วลันเตานะ ตาช่างดูดูตาช่างเขาดิ <laughs> ตาช่างโบราณนะ
อืม
ตาช่างถ่วงแบบนี้นะ ใช้ลูกตุ้มนะฮะ ระวังระวังระวัง โอ้โห สุดยอดนะครับประเทศนี้ มะพร้าวนี่มะพร้าว
ต้นมันสิออกได้หลายปานใด บ่ได้พบ บ่ได้พอ ลิตรบ่ นมตัวนี้
แต่ว่าพวกนมมันนั่นคือหยังนี่
ต้นน้อย
มอไซค์ อันนี้มอไซค์
นี่ตำรวจมีตำรวจด้วย นี่ตำรวจ ตำรวจอินเดียถือแค่ไม้กระบองนะ
อืม
โอ้โหเนี่ยนะหมวกแดงๆนะครับคือตำรวจ ต่างคนก็ต่างรีบนะต่างคนก็จะไป
เขาก็บ่เฮ็ดให้มันเป็นแถวเดียวกันเนาะแม่มันบุญยับออกมาเนาะนอกตลาดก็ได้ ตำรวจสิยับเข้าไปในใน แถวกันดีๆ
นี่ขนมไอ้นี่เยอะมากพอตัวนี้ปริเนี่ยเยอะมาก
ขนมเบื้องขนมเบื้องอยู่เมือง